วิธีหลอกเด็กเรื่องเจ้า เรื่องรัชกาลที่ 9 ไม่ได้คิดฝนเทียม มาฟังว่าความจริงเป็นยังไง นี่คือวิธีให้ข้อมูลหลอกเด็กรุ่นใหม่ เปิดด้วยคำพูดแบบนี้ รัชกาลที่ 9 ไม่ได้คิดฝนเทียม ลอกฝรั่งมาทั้งนั้น จากนั้นก็แปะลิงก์นักวิทยาศาสตร์รุ่นบุกเบิกที่คิดค้นเรื่องฝนเทียม เด็กๆก็ร้อง อู อา กษัตริย์เป็นแบบนี้เองสินะ แอบอ้างผลงานคนอื่นมาสินะ ไม่ได้ดีจริงอย่างที่พูด แสดงว่าเรื่องฝนหลวงนี่เป็นโฆษณาชวนเชื่อที่หลอกลวงคนไทยมานานสำหรับเด็กบางคนแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ที่จะตัดสินว่ารัชกาลที่ 9 นั้นขโมยผลงานฝรั่ง แต่พวกเขาไม่เคยรู้ และก็อาจจะไม่คิดสงสัยเลยว่า คนที่เอาเรื่องนี้มาเล่า จงใจไม่เล่าอะไรให้เขาฟัง นั่นก็คือกษัตริย์ที่พวกเขาตราหน้าว่าเลวนั้น ไม่เคยพูดสักครั้งเดียวว่า เป็นคนคิดค้น วิธีการทำฝนเทียมคนแรกของโลก ข้าราชการที่ทำงาน ในโครงการพระราชดำริโครงการนี้ก็ไม่เคยพูด แม้กระทั่งในสารคดีเทิดพระเกียรติ ก็ไม่เคยอ้างว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นคนแรกที่คิดค้นทำฝนเทียมเล่าเรื่องฝนเทียมสักเล็กน้อย เผื่อว่าจะมีน้องสักคนเข้ามาอ่าน มาฟังฝนเทียมนั้นมีคนคิดค้น มีคนค้นคว้ากันมานานแล้ว นานตั้งแต่ก่อนทรงครองราชย์สำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง มีรายงานทางวิทยาศาสตร์ ให้ศึกษาค้นคว้า ศึกษาต่อยอดกันมาตลอด ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 18 และเพิ่งจะมาเป็นชิ้นเป็นอัน ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ฝนเทียมหรือฝนหลวงของไทยนั้น เริ่มในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ตกลงไทยเราลอกฝรั่ง ใช่ไหมลอกครับ แต่ไม่ได้ลอกมาเคลมว่าเป็นของที่ตัวเองคิดขึ้น ทรงศึกษาค้นคว้าผลงานของฝรั่ง มาทดลองใช้ ซึ่งผลงานที่ว่านั้น แม้กระทั่งฝรั่งทำเองในประเทศของเขา ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง การทำฝนเทียมของฝรั่งในยุคนั้น ที่ทันสมัยที่สุดก็คือ บินขึ้นไปโปรยซิลเวอร์ไอโอไดด์บนยอดเมฆจบ จากนั้นฝนจะตกหรือไม่ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม สูตรนี้คิดค้นขึ้นในปี 1946 ในหลวงทรงมีพระราชดำริทำฝนเทียมในปี 1955 ก็เอาสูตรนี้มาใช้เหมือนกัน ก็เหมือนกับฝรั่ง คือได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง จากนั้นเราก็พัฒนาต่อยอด จนในที่สุดเราก็รู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้างฝนถึงจะตก โดยไม่ต้องรอบุญกรรม นี่เป็นความรู้ที่เราคิดเอง ไม่ได้ลอกฝรั่ง ในวันที่เราคิดเรื่องนี้ได้ ฝนเทียมในเมืองฝรั่งยังย่ำอยู่ที่เดิมไม่ได้พัฒนาไปทางไหนเลย เราเป็นชาติแรกในโลกที่คิดสูตรนี้ สูตรของเราไม่ใช่บินขึ้นไปโปรยซิลเวอร์ไอโอไดด์แล้วจบ สูตรของเรามีถึง 6 ขั้นตอน และประกันผลว่าฝนจะตกลงบนพื้นที่เป้าหมายถึง 95% ตรงนี้ฝรั่งถึงได้ยกย่องเรา และมอบสิทธิบัตรให้ การได้สิทธิบัตรนั้น ไม่ใช่ว่าคิดอะไรมั่วๆแล้วจะได้ เขามีการตรวจสอบว่าคิดขึ้นเองหรือไม่ และได้ผลจริงตามที่ระบุหรือไม่ คือเป็นวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้ ทำกี่ครั้งก็ได้ผลเหมือนเดิม ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ก็แค่คิดสูตรทำฝนเทียม จริงครับ แค่คิดสูตรทำฝนเทียมได้ มันจะยิ่งใหญ่อะไรนักหนาวะ ถึงได้ต้องเทิดทูนบูชากันเหลือเกิน ถ้าเรามองแค่ตัวฝนเทียม มันก็แค่นั้นจริงๆ ไหนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ฟังต่อกันอีกสักนิดนะครับถ้าจู่ๆวันดีคืนดี นายหลวงกินข้าวเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรทำ มาทำฝนเทียมเล่นฆ่าเวลา มันก็ไม่ได้น่าเทิดทูนอะไร คนมีเงินคนไหนก็ทำได้ แต่ในความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ในความเป็นจริงคือ ในปี 2498 นั้น ประเทศไทยเต็มไปด้วย ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เบ่งบานในไทย เพราะได้ปุ๋ยชั้นดีจากคณราษฎรที่น้องๆหลายคนเคารพบูชา หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง คณราษฎรก็แปรสภาพเป็นเผด็จการ ผลัดกันขึ้นครองอำนาจ การฉ้อราษฎร์บังหลวง เกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า ชาวบ้านที่ทนถูกกดขี่ไม่ได้ พากันเข้าป่าไปเป็นทหารป่า ในช่วงนั้นมีกษัตริย์หนุ่มที่กลับจากต่างประเทศ กลับมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ทรงเริ่มแปรพระราชฐานออกเยี่ยมประชาชนในทุกภาค เสด็จไปในที่ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่ามีหมู่บ้านนี้ตำบลนี้อยู่ในประเทศไทยกับเขาด้วย ในปี 2498 ในช่วงที่ทรงแปรพระราชฐานไปอีสาน พื้นที่ที่คนส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา ชาวนาทำนาไม่ได้ ไม่มีฝน ในปัจจุบันนาในภาคอีสาน ก็ยังอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก ได้รับความเดือดร้อนไม่มีกิน พากันไปเข้ากับคอมมิวนิสต์เยอะมาก รัฐบาลในสมัยนั้นก็เน้นแต่การปราบปรามสงสัยว่าใครเป็นคอมมิวนิสต์ก็จับ ไม่มีใครคิดแก้ปัญหาว่าทำไมคนถึงไปเป็นคอมมิวนิสต์ ในขณะที่รัฐบาลในสมัยนั้นเมามันอยู่กับการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ กษัตริย์หนุ่มกลับตั้งหน้าตั้งตาสู้กับความยากจน จะทำอย่างไรให้คนอีสานมีพอกิน นั่นคือต้องมีฝน ฝนหลวงจึงถือกำเนิดขึ้น ฝนหลวงไม่ได้ถูกคิดค้นเพราะอยากได้ชื่อเสียง ไม่ได้ถูกคิดค้นเพราะอยากได้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ฝนหลวงถือกำเนิดขึ้น เพราะกษัตริย์หนุ่มพระองค์หนึ่ง อยากให้คนอีสานได้มีกินอิ่มท้อง นี่คือเรื่องที่สมศักดิ์เจียม เรื่องที่ปวิน ไม่เคยเล่าให้น้องๆฟัง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นกษัตริย์ที่รักษาคำพูด ไม่เคยเสียสัตย์แม้แต่ครั้งเดียว นับตั้งแต่วันแรกที่ทรงขึ้นครองราชย์จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ประชาธิปไตยจะเต็มใบสักแค่ไหนก็ไม่มีค่า ถ้าเราปล่อยให้คนหยาบช้า เหยียบย่ำคนดี สวัสดีครับ ที่มาของข้อมูล จากคุณปรัชญาโสมสืบสาย